สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการ ทดสอบกับตัว Pub เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ กันอีกนะครับ โดย ตอนนี้ผมได้ล็อกอินเข้ามาในส่วนของ Pub เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ แล้ว เข้ามาดูกันนะฮะตอนนี้ผมมีเอกสารอยู่สองตัว นะฮะตามนี้ ดังนั้นไปดูในส่วนของ Google Site นะไปดูในส่วนของ Google Site ของผม ตอนนี้ก็ จะต้องเห็นเอกสารแค่สองตัวเหมือนกัน นะฮะนี่ตัวนี้ เอาละคราวนี้ เราจะมาเล่นอะไรบ้าง อันดับแรก เรามาเล่นลบเอกสารตรงนี้ทิ้งก่อนนะผมจะลบเอกสารตรงนี้ทิ้ง กดปุ่ม edit ติ๊กเครื่องหมายถูก นะ ติ๊กเครื่องหมายถูกเสร็จปั๊บกด remove ตอบ yes หายไปแล้วนะฮะ แล้วเราก็เข้าลองเข้าไปดูเห็นไหมหายไปเรียบร้อยแล้ว เอกสารหายไปแล้ว ตอนนี้เอกสารตัวนี้เนี่ยไม่ได้หายจริงแต่ว่าเป็น เหมือนกับเขาได้ถูกซ่อนไว้เฉยๆ ลองไปดูในส่วนของ default จะเห็นว่ามันยังมีเอกสารพวกนี้ค้างอยู่ เราจะเอากลับคืนมาได้ยังไง นะฮะ มันมีให้เลือกปุ่มตัวนี้ตั้งค่านะแล้วก็เป็น embed share disable this book นะฮะ View text ตอนนี้ เดี๋ยวถ้าผมผมบอกว่าผมจะเอาหนังสือเอาเอกสารตัวนี้กลับมา ผมใช้วิธีโคลน ตอบ yes นะฮะ เอกสารตัวนี้ก็จะกลับมาแล้ว รอสักครู่ cloning นะฮะเข้าไปดูในส่วนของ นะกลับมาแล้วแล้วเข้าไปดูในไซต์ ยังไม่มีเดี๋ยวต้อง หน้าแรก นะ มันยังไม่อัปเดต ห้องสมุด นะ มาแล้วเห็นไหมครับอันนี้คือเอาเอกสารกลับมา ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะใส่เอกสารใหม่เข้าไปอีกทีนึง นะฮะ ก็ คลิกตัวนี้ add new book นะฮะเรา ไปหาเอกสารที่เราทำไว้เป็น พี ดี เอฟ ของผม นะ ข้อมูลอยู่ในส่วนของ หาก่อนเยอะจัดนะฮะ เยอะไปหมดอ๋ออยู่นี่นะฮะ ชุมนุมสอง กด Open นะฮะใส่อธิบายสักหน่อยนึง คู่มือ คู่มือ การ ใช้ระบบ ชุมนุม ออนไลน์ นะฮะ สำหรับ สำหรับ คุณครู Create นะ รอสักครู่ จวนแล้ว อันนี้คือเรามาทำต่อ ตอนนี้ข้อมูลพวกนี้นะเดี๋ยวถ้าถ้าเราจะลบทิ้งจริงๆ กด ถังขยะ ลบทิ้งไปเลยนะถังขยะ ลบทิ้งไปเลย มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ ไม่รู้ว่าทาง pubhtml ไฟ เขาให้พื้นที่เราเท่าไหร่ เดี๋ยวผมต้องไปลองหาข้อมูลดู นะครับ อันนี้คู่มือการใช้ มันเก่าแล้ว ตอบ ผมลบทิ้งไป นะให้เหลือไว้แค่สองเล่มพอ นะฮะ ไปดูซิ นะฮะ มีแล้วไปดูในส่วนนี้ อันนี้ นะฮะอาจจะยังไม่อัปเดตหน้าจอลองคลิกไปที่อื่น แล้วก็กลับมา มาแล้วครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งาน ในส่วนของ pubhtml ไฟ เพิ่มเติม นะฮะ โอเคขอบคุณครับผม